ไม่ต้องเอาเยอะ เอาที่ตัวเองยกได้อะ มันหนักไหม เอาทีละนิดหน่อยพอ นั่นมันหอบ เยอะไป เอาอีก เอาอีก ไม่อิ่ม ไม่อิ่ม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องโอปอลแฟมิลี่นะคะ นี่น้องซันเอาหญ้า ให้แม่เพลินนะคะ ไม่ต้องเอาเยอะลูก เอาทีละนิดหน่อย ยกไม่ขึ้น มันหนัก อ่ะไป ไป ฝึกให้เขาเลี้ยงช้างนะคะ ให้แม่เพลิน สับปะรด สับปะรดไม่มีเลย เดี๋ยวขับรถไปเอาสับปะรด โอปอใหญ่กว่า ไพลิน ไพลินเอ้ย ถอยมาลูก ถอยมา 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 สายโยก ลูกชายคนเล็ก ชื่อน้องซันนะคะ ป้า ไปป้า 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 ให้กินหญ้าเหรอ ฮะ จ้า ไงแล้ว ครบเดือนแล้ว จ้า ใช่ เอา นอนแล้ว นี้น้องกำลังนอนเล่นอยู่นะคะ ยังไม่นอนหลับ แต่หนูเล่นอยู่ แอบดูน้องเล่นนะคะแอบดูน้องนอนเล่น ซันซัน ซันออกมาลูก ซันออกมามา อย่ากวนให้น้องนอน ไปอยู่ในกระท่อมไป ให้น้องนอนก่อนอย่ากวนน้อง อ้าวพอหลับแล้ว ตอนนี้น้องโอปอหลับแล้วนะคะ หลับจริงๆด้วย ดูน้องหลับมาก คุณแม่ห่วงมาก แม่ห่วงน้องมาก ขนาดแม่ปุ้ยอยู่ใกล้ไม่อยากให้อยู่ใกล้เลย ไพลีนขอดูลูกใกล้ๆได้ไหม ขอดูหนูใกล้ๆก่อนเนาะ
ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ
ค่ะ
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ